เคยลองนึกภาพไวรัสที่ไม่ได้ติดทางร่างกาย แต่ติดทางความคิดไหมครับ คือมันแพร่จากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่ง เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นเรื่องจริง แล้วก็เปลี่ยนคำโกหกของเด็กๆ ให้กลายเป็นคำสั่งประหาร นี่ไม่ใช่เรื่องในนิยายนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในสวีเดนศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกของการล่าแม่มดครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเขาเลย คือทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาแค่ แปด ปีเองนะครับ ความตื่นตระหนกที่มันลามไปทั่วประเทศเนี่ยได้ฆ่าชีวิตคนไปประมาณ สามร้อย คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ตัวเลข สามร้อย อาจจะฟังดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถ้าไปเทียบกับที่อื่น แต่สำหรับสวีเดนตอนนั้นน่ะโอ้โห นี่คือโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ช็อกคนทั้งประเทศเลย คนสวีเดนในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเรียกยุคนี้ว่า Det Stora Oväsendet ครับ ถ้าแปลกันตรงๆเลยนะ ก็คือความวุ่นวายครั้งใหญ่ แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เฮ้ย เรื่องเล่าที่เด็กกลุ่มหนึ่งแต่งขึ้นมาเนี่ย มันจะลามไปการฆ่าคนทั้งประเทศได้ยังไง เอาละครับ เรามาหาคำตอบกัน ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มขึ้นเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า สังคมสวีเดนในตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับกองฟางแห้งๆเลยครับ คือรอแค่คนโยนไม้ขีดก้านเดียวลงไปนั่นแหละพรึบติดไฟได้ทันที มันมีสูตรสำเร็จของหายนะอยู่ สาม อย่างเลยครับ ที่รออยู่แล้ว อย่างแรกเลยนะ คือความเชื่อทางศาสนาแบบสุดขั้วที่สอนกันว่าซาตานไม่ใช่แค่วิญญาณนะ แต่มีตัวตนจริง ๆ เดินปะปนอยู่กับเรานี่แหละ สอง คือสภาพอากาศที่เรียกว่ายุคน้ำแข็งน้อย ที่ทำให้เกิดความอดอยากกันไปทั่ว และสุดท้ายคือระบบกฎหมายที่แบบว่าอ่อนแอมากๆ เปิดช่องให้คำให้การเรื่องผีสางนางไม้เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าหลักฐานจริงๆซะอีก แล้วประกายไฟที่ว่านะครับ มันก็ถูกจุดขึ้นมาจริง ๆ ที่หมู่บ้านเล็กๆ ไกลปืนเที่ยงที่ชื่อว่าเอลฟ์ดาเลน จากคำพูดของเด็กหญิงเลี้ยงแพะอายุแค่ สิบเอ็ด ขวบ ชื่อเกอร์ทรูด สเวนส์ดอเตอร์ที่ไปชี้ตัวผู้หญิงคนหนึ่งว่าเป็นแม่มด พอโดนผู้ใหญ่จับไปเค้นถามแบบเอาเป็นเอาตายเนี่ย เด็กหญิงเกอร์ทรูดก็เริ่มเล่าเรื่องออกมาครับ แต่เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหอลังการมาก เธอบอกว่าโดนสาวใช้ชื่อแมเรตยอนส์ดอเตอร์พาตัวไปยังดินแดนลึกลับที่ชื่อว่า Blåkulla ที่นั่นเป็นเหมือนทุ่งหญ้าในฝัน ที่เหล่าแม่มดจะไปปาร์ตี้กัน ไปเต้นรำกับซาตาน คือเรื่องที่เธอเล่ามาเนี่ยมันมีครบทุกอย่างที่คนสมัยนั้นจินตนาการถึงแม่มดเลยนะ ทั้งขี่สัตว์ หรือแม้แต่ขี่คนบินไปบนฟ้า ไปเจอซาตาน ไปปฏิญาณตนว่าจะไม่นับถือพระเจ้าอีกแล้ว แล้วก็ใช้เลือดจากนิ้วก้อยเนี่ยเซ็นชื่อในสมุดของปีศาจ ซึ่งเรื่องราวสุดแฟนตาซีนี้แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนแม่พิมพ์ให้เด็กคนอื่นๆ เอาไปเล่าต่อๆกัน จนทำให้มาเรตกับเหยื่ออีก หก คนแรก ถูกประหารในปี หนึ่งหกหกเก้า แล้วจากจุดเล็กๆ ตรงนั้นแหละครับ เรื่องนี้มันก็ลามไปเหมือนไฟลามทุ่งของจริงเลย จากหมู่บ้านเอลฟาดาเลนไปถึงเมืองโมลา แล้วก็เข้าสิงจิตใจของเด็กๆ อีกเป็นร้อยๆ คน จนมันกลายเป็นเหมือนโรคระบาดทางความคิดที่ไม่มีใครจะหยุดได้เลย แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือ พวกผู้ใหญ่ด้วยความหวังดีเนี่ยนะเขาก็ไปสร้างสิ่งที่เรียกว่าบ้านเฝ้าระวัง หรือ vaktstuga ขึ้นมา กะว่าจะให้เด็กๆ มารวมกันตอนกลางคืน จะได้ปลอดภัยจากแม่มด แต่ที่ไหนได้ครับ กลายเป็นว่าไอ้บ้านที่ควรจะ safe ที่สุดเนี่ย ดันกลายเป็นโรงเพาะเชื้อความกลัวชั้นดีเลย ที่ที่เด็กๆอดนอน มานั่งเล่าเรื่องแลกเปลี่ยนจินตนาการกันจนมันน่ากลัวแล้วก็สมจริงขึ้นไปอีก แล้วความบ้าคลั่งทั้งหมดนี้มันก็เดินทางไปถึงจุดที่เรียกว่าดำมืดที่สุด ในปี หนึ่งหกเจ็ดห้า ที่ตำบลทอสออเคอร์ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับ ถูกจารึกไว้เลยว่าเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์การล่าแม่มดของสวีเดนทั้งประเทศ วันเดียว วันนั้นวันเดียวนะครับ มีคนถูกประหารไปถึง เจ็ดสิบเอ็ด คน มีทั้งผู้หญิง หกสิบห้า คน ผู้ชาย สอง คน แล้วก็มีเด็กผู้ชายอีก สี่ คน ย้ำอีกทีนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ชีวิตในวันเดียว คือตัวเลข เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ฟังแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่มันคือ หนึ่งใน ห้า ของผู้หญิงทั้งหมดในตำบลนั้นเลยนะครับ ลองนึกดูสิครับว่ามันโหดร้ายขนาดไหน แล้วที่มันเจ็บปวดที่สุดก็คืออะไร รู้ไหมครับ คือทั้งหมดเนี่ยมันผิดกฎหมาย คณะกรรมการท้องถิ่นตอนนั้นคือใจร้อนมาก รีบสั่งประหารก่อนที่ศาลสูง เขาจะทันได้ดูสำนวนด้วยซ้ำ แต่พอกระแสความบ้าคลั่งนี้มันเดินทางมาถึงเมืองหลวงอย่างสต็อกโฮล์ม ในที่สุดมันก็ต้องเจอกับด่านหินสักที ก็คือเหล่าคนใหญ่คนโตคนมีการศึกษาที่เริ่มแบบ เอ๊ะ เรื่องนี้มันยังไงกันแน่ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ ตัวละครสำคัญที่มาจุดประเด็นในสต็อกโฮล์มก็คือเด็กคนหนึ่งครับ ชื่อโยฮันกริส แต่คนจะรู้จักเขาในฉายาเด็กชายจากแกลโวหมอนี่เป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์ของฝั่งผู้กล่าวหาเลยนะ เพราะมีประวัติให้การจนแม่แท้ๆของตัวเองถูกประหารมาแล้ว พอมาถึงเมืองหลวงปุ๊บ ก็กลายเป็นเซเลบเลย แล้วก็เริ่มปลุกปั่นความกลัวไปทั่ว แต่ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย มันมีเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่น่าสะเทือนใจมากๆครับ ชื่อมาริน มัสดอเตอร์ เธอโดนลูกสาวแท้ๆของตัวเองชี้ตัวเลยนะว่าเป็นแม่มด แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือมารินไม่ยอมสารภาพ เธอยืนกรานด้วยความเงียบจนถึงวินาทีสุดท้าย และความเงียบของเธอนี่แหละครับ ที่ทำให้ศาลเชื่อว่าเธอเป็นแม่มดตัวจริง แล้วก็ตัดสินให้เธอเป็นคนเดียว คนเดียวจริง ๆ นะครับ ที่โดนเผาทั้งเป็นตลอดช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายนี้ การตายของมาลิน บวกกับการที่เด็กๆ เริ่มซ่า ไปกล่าวหาคนชั้นสูงเข้า มันทำให้คณะกรรมการสอบสวนเริ่มคิดหนักครับ โดยเฉพาะคุณหมอที่ชื่ออูบานยาเน เขาเปลี่ยนวิธีสอบสวนใหม่หมดเลย คือพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เมื่อก่อนพยายามจะเค้นให้สารภาพให้ได้อะเขาเปลี่ยนมาเป็นหาจุดที่มันไม่ตรงกัน หาความขัดแย้งในคำให้การของเด็กๆ แทน ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายๆนะ แต่เปลี่ยนเกมได้เลย และพอเหตุผลมันเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ไอ้โครงสร้างคำโกหกที่สร้างกันมาอย่างยิ่งใหญ่ มันก็เริ่มพังครับ เหมือนโดมิโนที่ล้มคลืนลงมาทีละตัว ทีละตัว จุดแตกหักเลยนะฮะ มันเกิดขึ้นตอนที่พยานเด็กคนสำคัญชื่ออันนิก้า ทนไม่ไหวแล้วแล้วก็ตะโกนสารภาพกลางศาลเลยว่า ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกค่ะ เธอบอกว่าพวกเด็กๆ แค่แต่งเรื่องขึ้นมาเล่นๆ อยากให้ผู้ใหญ่สนใจ โอ้โห ประโยคเดียวสั้นๆ แค่นั้นแหละครับ ทุกอย่างจบ ทีนี้แหละครับ ความยุติธรรมมันพลิกกลับมาแบบรวดเร็วแล้วก็โหดไม่แพ้กันเลยไอ้ระบบที่เคยยกย่องเด็กพวกนี้เป็นฮีโร่ก็หันกลับมาลงโทษพวกเขาซะเอง ไอ้เจ้าเด็กชายจากเกวิลกับพวกรุ่นใหญ่ตัวจี๊ดเนี่ยโดนตัดสินประหารชีวิตข้อหาให้การเท็จ ส่วนคนอื่นๆก็โดนเฆี่ยน โดนเนรเทศกันไป เป็นการปิดฉากยุคมืดนี้ไปแบบเด็ดขาดเลย แต่เรื่องที่มันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คือทุกวันนี้เนี่ยความทรงจำที่มันโหดร้ายสุดๆนี้ มันดันกลายเป็นประเพณีที่น่ารักของสวีเดนไปแล้ว คือช่วงอีสเตอร์ เด็กๆเขาจะแต่งตัวเป็นแม่มดอีสเตอร์ หรือ Påskkärringar แล้วก็เดินไปเคาะประตูขอขนมตามบ้าน มันน่าแปลกดีนะครับที่สัญลักษณ์ของความกลัวในวันนั้น กลายมาเป็นรอยยิ้มของเด็กๆ ในวันนี้ได้ เรื่องราวของความวุ่นวายครั้งใหญ่เนี่ยมันทิ้งบทเรียนราคาแพงไว้ให้เราเลยนะ มันทำให้เราเห็นว่าเหตุผลกับความยุติธรรมเนี่ยมันเปราะบางได้ขนาดไหน เวลาที่ต้องเจอกับความกลัวของคนหมู่มาก แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ความกลัวมันมีพลังมากกว่าความจริง ต่อให้เป็นสถาบันที่เราเชื่อมั่นที่สุด ไม่ว่าจะเป็นศาลหรือศาสนา มันก็พังลงมาได้ง่าย ๆ เหมือนกัน